สวัสดีครับ วันนี้นะครับ อธิบายออกเสียงภาษาญี่ปุ่นที่ถูกต้องเหมือนเจ้าของภาษาโดยใช้อันนี้นะครับ皆さんเคยเห็นอันนี้ไหมครับ ตอนที่เรียนออกเสียงภาษาอังกฤษนะครับ เราก็เรียนอันนี้ ผมก็เรียนอันนี้นะครับช่วงแรกๆ ถ้าดูคลิปนี้นะครับ皆さんจะเข้าใจวิธีออกเสียงภาษาญี่ปุ่นโดยเฉพาะสระและออกเสียงเหมือนคนญี่ปุ่นได้ บางคนนะครับมีความรู้ N1 N2 ทำงานเป็นล่ามออกเสียงสูงต่ำก็ถูกต้อง แต่รู้เลยว่าโอ้เป็นคนต่างชาติแน่ๆ เพราะว่าไม่เข้าใจเรื่องนี้ นักศึกษาน่าจะเรียนแล้ว แต่นักเรียนหรือคนที่ไม่เคยเรียนภาษาญี่ปุ่น ไม่มีครูสอนภาษาญี่ปุ่นให้นี่นะครับ อาจจะไม่รู้เรื่องนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้จะอธิบายเรื่องนี้ครับ ให้อันนี้นะครับอ่านได้อยู่ใช่ไหมครับเสียงสระ5เสียงของภาษาญี่ปุ่น คือ R E U A O ใช่ไหมครับ R E U A O คนที่เรียนภาษาญี่ปุ่นนะครับ ทุกคนเรียนโรมาจิด้วย เป็นอันนี้อะเขียนตัว A อะให้อ่านว่า R E นะคะเขียนตัว I ให้อ่านว่า E อะไรเนี่ยเราก็เรียนโรมาจิอันนี้คือฮิรากานะอันนี้คือโรมาจินะครับ นักเรียนบางคนก็สงสัยว่าทำไมต้องเรียนโรมาจิด้วย ก็พิมพ์ภาษาญี่ปุ่นได้ก็จริง แต่ครูครับ อันนี้ได้อยู่ใช่ไหมคะคืออะคืออะไงอีคืออีไง เช่นอันนี้เนาะすみませんสำหรับนักเรียนวิชาเลือกนะครับ ก็อาจจะすみませんすみมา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 อันนี้ก็ได้すみませんอย่างนี้ได้มั้งครูสอนอย่างนี้ก็ได้ ไม่ต้องใช้โรมาจิบอกเลยไม่ได้ ผมก็ไม่สอนแบบนี้ เช่นสอนはじめましてเนาะคือฮาฮาจิเมอะไรเนี่ยถ้าสอนอย่างนี้นะคะจะมีปัญหา เพราะอะไร เพราะว่าออกเสียงภาษาญี่ปุ่นอายุเวโอนี้นะครับ วิธีอ่านไม่ใช่อันนี้ หมายถึงอันนี้กับอันนี้นะครับออกเสียงไม่ตรงกัน เอนะคะ เอไหมอุคืออุใช่ไหม ไม่ใช่ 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 ดังนั้นครูสอนภาษาญี่ปุ่นนะครับ ก็เขียนเป็นโรมาจิให้นักเรียนเรียนโรมาจิก่อนแล้วก็เขียนเป็นโรมาจิสอน มันใช้ตัวอักษรไทยสอนไม่ได้ งงใช่ไหมครับไม่เป็นไร เดี๋ยววันนี้จะอธิบายเรื่องนี้ อ่ะกลับมาภาพนี้ดีกว่า ให้ภาพนี้นะครับ ภาพที่ดังมากนะครับ ทุกคนรู้จักก็ Daniel Jones เนี่ยเป็นคนที่ทำแล้ว皆さんรู้จัก IPA ไหม IPA ตัวอักษรที่แบบแสดงออกเสียงของคำศัพท์ต่างๆนะภาษาอังกฤษเคยเห็นไหม อันนี้นะครับเอามาจากวิกิพีเดียนะครับ อ่านยังไงสัตว์อักษรสากลเหรอครับ คือ International Phonetic Alphabet นะครับเขียนว่า IPA ใช่ไหมครับ เราก็เรียกว่า IPA IPA สำหรับคนที่เรียนภาษาอังกฤษนะครับ น่าจะต้องรู้เรื่อง IPA ครูสอนภาษาอังกฤษน่าจะสอนแล้วคนที่สุดเนี่ยเคยเห็นอยู่ใช่ไหมครับ คือคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะครับ ดูแต่คำศัพท์นะมันไม่รู้เนาะว่าออกเสียงยังไง ดังนั้นในพจนานุกรมก็เขียนคำศัพท์อยู่ตรงนี้แล้วก็ข้างหลังนะคะมี IPA คือวิธีออกเสียงของคำศัพท์นั้น คือออกเสียงนี้นะคะของ IPA นั่นแหละ คือตัว e นะครับออกเสียงยังไงตัว a ออกเสียงยังไงตัว a ออกเสียงยังไงเนี่ยเพื่อคนไทยจะเข้าใจง่ายนะครับขออนุญาตเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะ เป็นอันนี้ครับคือ e a a r อุโออแล้วก็ตรงนี้นะคะจริงๆมีอันนี้นะคะอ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 ะแต่ภาษาไทยนะคะไม่มีก็เลยวันนี้ไม่ต้องสนใจก็ได้ครับแล้วเข้าใจไหมอันนี้มันแสดงอะไรก็บางคนก็เรียนแล้วเนาะ image คือแบบนี้ครับคืออันนี้คือจมูกนะครับแล้วก็อันนี้คือปากเป็นไอแยะเป็นยังไง อันนี้คือภาพที่แสดงตำแหน่งของลิ้น นี้ว่าวางลิ้นไว้ยังไงจะออกเสียงได้เนี่ยเพื่อที่จะออกเสียงอีนะคะสระอีนะวางลิ้นยังไงคือตำแหน่งลิ้นคือมันถ้าจะเป็นแบบนี้ประมาณนั้นแหละลองออกเสียงอีดูสิอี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 ลิ้นอยู่ข้างบนใช่ไหมลิ้นอยู่ข้างบนข้างหน้านะอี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 例えばเพื่อที่จะออกเสียงเช่นอะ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 นะครับลิ้นเป็นอย่างนี้ใช่ไหม อะอะอะลิ้นไม่ขึ้นไปใช่ไหมตำแหน่งของลิ้นคืออยู่ข้างล่างและที่สูงที่สุดนะครับก็อีนะข้างหน้ามากกว่าเข้าใจไหมอีอะอีอะเข้าใจไหมครับว่าลิ้นน่ะมันเข้าไปข้างในนิดนึงหมายความว่าอันนี้นะคะคือลิ้นน่ะวางไว้ข้างหน้าหรือข้างหลัง อันนี้นะคะอยู่ข้างบนและก็ข้างล่าง皆さんลองออกเสียง e a a r ดูสิลิ้นนะคะก็ลงไปเรื่อยๆ e a a r แล้วก็ e นะคะข้างหน้าสุดแล้วก็ a a r ลิ้นก็เข้าไปข้างในเรื่อยๆเข้าใจไหมคะประมาณนั้น image คือแบบนี้บางคนก็บอกว่าอันนี้คือความกว้างของปากแล้วก็อันนี้คือข้างหน้าข้างหลังก็จริงอันนี้นะครับปิดปากอันนี้คืออ้าปากก็จริงทำไมต้องอ้าปากเพราะว่าลิ้นอยู่ข้างล่างนะ e a a r นะคะอ้าปากไปเรื่อยๆใช่ไหมก็เลยอันนี้คือปากนะคะมันอ้าปากแคบอ้าปากกว้างอย่างนี้ก็ได้นะครับแต่ลิ้นก็ลงไปเรื่อยๆ e a a r นะครับก็ลิ้นลงไปข้างล่างไปเรื่อยๆทำให้อ้าปากไปเรื่อยๆแล้วก็เช่นอันนี้อุโอออาเนี่ยก็อ้าปากไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็อุ โอออานะครับก็เข้าไปลึกไปเรื่อยๆแต่ก็นิดหนึ่งอะไม่ต่างกันมากนะครับอันนี้แสดงแบบนี้เข้าใจไหมครับประมาณนั้นให้อันนี้คือวิธีออกเสียงของเสียงสระภาษาอังกฤษนะครับแต่ภาษาไทยนะครับไม่รู้ต้องอ่านวิจัยว่าภาษาไทยกับ IPA นี้นะคะมันตรงไหมไม่รู้แต่ว่าสำหรับผมนะคะรู้สึกว่าเหมือนกันดังนั้นขออนุญาตเปรียบเทียบอันนี้กับออกเสียงเสียงสระในภาษาญี่ปุ่นนะครับครับวันนี้ให้หลังจากนี้เป็นเรื่องที่สำคัญถ้าใส่ออกเสียงเสียงสระภาษาญี่ปุ่นในภาพนี้นะครับก็จะเป็นยังไงเป็นแบบนี้ให้これが E A U O R です。さあ皆さんลองพิจารณาดูจากภาพนี้ มีข้อสังเกตไหมคะถ้าเขียน IPA วิธีอ่านออกเสียงเมื่อกี้เนาะ กับเสียงสระของภาษาญี่ปุ่นจะเป็นยังไงก็จะเป็นแบบนี้นะครับเข้าใจไหมงงใช่ไหมคะมีอันใหม่ด้วยให้ตัวอักษร R ในภาษาญี่ปุ่นนะครับ ถ้าเขียน IPA ก็จะเขียนแบบนี้คืออะนะแต่มีอันนี้คืออะไรอันนี้หมายความว่าคืออะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าต้องลึกกว่านี้นะครับวางไว้ลึกกว่าอะปกติอะภาษาอังกฤษเนาะคือปกติอะภาษาอังกฤษออกเสียงที่นี่แต่อะภาษาญี่ปุ่นนะครับน่าจะเข้าไปลึกกว่าปกติสำหรับคนที่พูดภาษาอังกฤษนะครับคนญี่ปุ่นน่าจะลึกกว่านิดนึงแต่อันนี้ไม่ได้เป็นเรื่องสำคัญอันนี้ไม่ต่างกันมากขนาดนั้นให้ต่อไปอีนี้นะครับอีนี้เขียนแบบนี้ก็อันนี้ก็อีแล้วก็เขียนตัว t t คืออะไรคือไม่ใช่อันนี้คืออยู่ข้างล่างนะครับหมายความว่าปกติอีนะคะศูนย์ตรงนี้แต่อีภาษาญี่ปุ่นนะคะอาจจะลงไปข้างล่างนิดหนึ่ง ดินตำแหน่งดินนะคะจะลงไปข้างล่างนิดหนึ่งแต่อันนี้ก็ไม่ต้องซีเรียสอากับอีนะคะไม่ต้องซีเรียสให้แต่ปัญหาคือหลังจากนี้ ตัวดูโอก่อนโอนะครับก็โอ และเขียนตัว t ที่หมายความว่าข้างล่างนะคะลงไปกว่านิดหนึ่งคือโอคือโอใช่ไหมโอโอโอแต่ลงไปข้างล่างดูภาพนี้ก็ได้ดูภาพนี้น่าจะเข้าใจง่ายกว่าอยู่ตรงกลางของสระโอกับสระอ หมายความว่า คือในภาษาไทยนะครับไม่มีออกเสียงที่ตรงกับโอภาษาญี่ปุ่นคือโอไหมไม่อไหมก็ไม่คืออยู่ตรงกลางนั้นคือโอโอโอเดสประมาณนี้อ้าปากมากกว่าสระโอแต่ไม่อ้าปากเท่าสระอคือโอ โอประมาณนี้อันนี้คือออกเสียงโอภาษาญี่ปุ่นที่ถูกต้องนะครับไม่ใช่โอนักเรียนก็บอกว่าโอไฮโอโกไซมัสอย่างนี้ไม่โอภาษาญี่ปุ่นนะครับไม่ใช่โอ คือโอโอประมาณนี้ให้แล้วก็เอก็มีแต่กระดาษเอนะครับก็เขียนเอแล้วก็ตัว t หมายความว่าออกเสียงเอแล้วก็ข้างล่างกว่านิดหนึ่งหมายความว่าอ้าปากอีกนิดหนึ่งหมายความว่ามาดูภาพนี้น่าจะเข้าใจง่ายกว่าเสียงเอคือตรงนี้ใช่ไหมครับเสียงแอคือตรงนี้และออกเสียงเอภาษาญี่ปุ่นนะครับอยู่ตรงกลางสองอันนี้แสดงว่าไม่ใช่เอไม่ใช่แอคือเอ เอประมาณนี้ให้ต่อไปก็เสียงอูですねはいこれ皆さんในภาพนี้นะไม่มีแต่อันนี้นะครับจริงๆอยู่ตรงนี้ですอยู่ตรงนี้はいこれเสียงอุですこれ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 อยู่ตรงนี้นะครับแสดงว่าอุภาษาญี่ปุ่นนะครับก็คล้ายกับอุสระอุแต่ว่าข้างหน้ากว่านิดหนึ่งกว่าของอุนะครับก็คล้ายกันนะคล้ายกับอันนี้มากๆแต่ว่าตำแหน่งดินนะคะอาจจะข้างหน้ามากกว่าเสียงอุอุอุ คืออุ อุประมาณนี้แต่ว่าอันนี้ก็ไม่ต้องซีเรียสดังนั้นสำหรับผมนะครับอะกับอีนะไม่เป็นไรอาจจะเขียนว่าอะแบบนี้ก็ได้อีนะคะอาจจะเขียนว่าอย่างนี้ก็ได้แต่ว่าเสียงอุนะครับเป็นแบบนี้ไหมไม่อันนี้ไม่เพราะว่าอุคือตรงนี้ใช่ไหมครับแต่อุภาษาญี่ปุ่นอยู่ตรงนี้คือไม่ใช่อุอ่ะเป็นอุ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 ประมาณนี้แสดงว่าถ้าอยากเขียนเป็นภาษาไทยจริงๆนะครับก็อาจจะอันนี้อาจจะตรงกว่านะครับแต่ ตำแหน่งลิ้นนะครับอาจจะข้างหน้ากว่าอันนี้อีกนิดนึงแต่ก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับอันนี้นะโอเคไม่มีปัญหาปัญหาคือสองอันนี้皆さんต้องระวังตั้งแต่วันนี้นะครับ A นะไม่ใช่ A ตรงกลางของเสียง A กับเสียง A โอนะครับไม่ใช่อันนี้นะครับก็อยู่ตรงกลางเนาะอยู่ตรงกลางของเสียงโอกับเสียงอคือโอ โอประมาณนี้ชื่อผมนะครับเป็นเคสุเกะใช่ไหมครับตอนแรกที่ผมมาเมืองไทยนะครับผมแนะนำตัวเองว่าสวัสดีครับผมชื่อเคสเกะครับ แต่คนไทยนะฟังไม่ออกเพราะว่าเคสุเกะนี้นะครับไม่มีในออกเสียงภาษาไทยและหลังจากนั้นนะครับผมก็ฟังออกเสียงเคสเกะของคนไทยออกเสียงนะแล้วก็ผมก็เริ่มชิงว่าแสดงว่าผมต้องแนะนำตัวเองว่าเคสุเกะอย่างนี้ถ้าออกเสียงอย่างนี้นะครับผู้ฟังก็เข้าใจแล้วก็อ๋อเคสุเกะเคสุเกะอย่างเงี้ยเพราะว่าเคเค เคนี่นะครับไม่ใช่สระเอไม่ใช่สระแอใช่ไหมครับในภาษาไทยไม่มีดังนั้นผู้ฟังซึ่งเป็นคนไทยเนาะฟังไม่ออกวันนี้ได้อธิบายว่า I U A O ภาษาญี่ปุ่นนะครับเขียนเป็นแบบนี้ไม่ได้บอกเหตุผลแล้วนะครับนี่คือเหตุผลที่ครูไทยที่สอนภาษาญี่ปุ่นนะครับไม่เขียนแบบนี้นะครับอ๋อちなみにสระเอถ้าเป็น IPA นะครับเขียนแบบนี้ใช่ไหมครับอันนี้นะอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนี้อยู่ตรงกลางนี้ นี่คือเหตุผลที่คนญี่ปุ่นนะครับไม่ถนัดที่จะออกเสียงเสียงเออเออเออชื่อเตยเตยอย่างเงี้ยเคยไปญี่ปุ่นแต่คนญี่ปุ่นออกเสียงว่าเคยไปญี่ปุ่นไหมคะเคยไปญี่ปุ่นไหมคะอย่างนี้เพราะว่าออกเสียงเออนะครับมันไม่คล้ายกับอะไรเลยอ่ะไม่มีเลยในภาษาญี่ปุ่นนะครับก็อันนี้กับอันนี้คล้ายกันก็คล้ายกันอันนี้กับอันนี้ก็คล้ายกันคือคล้ายกันเสียงเออนะครับไม่มีในภาษาญี่ปุ่นเลยไม่มีออกเสียงที่คล้ายกันเลยดังนั้นออกเสียงไม่ได้ผมก็ตอนแรกนะไม่ได้ลำบากมากเสียงเออเออเออออกเสียงยังไงด้วยครับวันนี้นะครับได้อธิบายเรื่องนี้ครับเข้าใจไหมครับลองออกเสียงให้ถูกต้องดูนะครับพอตัวเองพูดภาษาญี่ปุ่นและคนญี่ปุ่นนะครับไม่รู้ว่าเป็นคนต่างชาติอุ้ยนึกว่าเป็นคนญี่ปุ่นอย่างนี้นะครับโดนพูดแบบนี้นะรู้สึกมีความสุขมากๆนะอาจจะถูกประชดก็ได้แต่ผมก็ตอนที่อีกฝ่ายหนึ่งนะครับบอกว่านึกว่าเป็นคนไทยออกเสียงชัดมากอะไรเงี้ยครับผมก็รู้สึกดีใจนะครับนี่คือแบบกำลังใจมากๆตอนไปกินข้าวกับหมูก้นญี่ปุ่นนำกันมีคนไทยยังมาหาผมแล้วถามว่าไอเฮียนภาษาญี่ปุ่นอยู่ไสคือว่าคือแท้เนี่ยดีใจมากเลยอะแสดงว่าเขามองว่าผมเป็นคนไทยที่พูดภาษาญี่ปุ่นเก่งเนี่ยเพราะภาษาไทยที่ผมพูดนะครับอาจจะชัดสำหรับคนนั้นอาจจะเป็นประชดก็ได้แต่ว่าดีใจดีใจกว่าโดนพูดว่าทำไมไม่ชัดอย่างเงี้ยตอนที่เพิ่งมาเมืองไทยนะครับผมก็พูดว่าสวัสดีครับอย่างเงี้ยทุกคนก็บอกว่าอุ้ยเคสเก่งจังเลยย่าอย่างนี้ผมรู้สึกดีใจมากๆแต่ตอนนี้นะครับพอพูดภาษาไทยน่ะ สำเนียงแปลกนิดนึงอ่ะไม่ใช่คนไทยใช่ไหมอย่างนี้อย่าเปรียบเทียบกับคนไทย เศร้าจังโดนพูดแบบนี้นะครับบางคนก็รู้สึกแย่ก็ต้องยอมรับพยายามทำให้ตัวเองนะครับพัฒนามากขึ้นอยู่นานแล้วก็ยังมีเรื่องที่มันเพิ่งรู้ก็เยอะมากในคลิปบีมเซนเซนะครับผมก็พูดว่าผมเคยมีแฟนชั่วคราวอย่างนี้ชั่วคราวนะครับคำศัพท์ที่อยู่ตรงข้ามกับตลอดใช่ไหมคือตลอดชั่วคราวคือระยะเวลาสั้นผมหมายความว่าอย่างนั้นว่าเคยมีแฟนนะคะชั่วคราวคือระยะเวลาชั่วคราวระยะสั้นแต่มีคนที่คอมเมนต์ว่าชั่วคราวแฟนชั่วคราวคืออะไรวะฮ่าฮ่าฮ่าอย่างนี้เยอะมากทำให้ผมนะคะงงว่าอ๋อแสดงว่าคนไทยไม่พูดแบบนี้หรอหรืออาจจะความหมายไม่ดีแย่กว่านี้ไหมผมกลัวว้าน่ากลัวบีมเซนเซก็ใส่ซับภาษาไทยตรงๆแต่คำแปลภาษาญี่ปุ่นนะครับเคยมีแฟนตรงอดีตเฉยๆแสดงว่าผมผิดแหละแน่เลยคนที่ดูคลิปนี้นะครับจนถึงตอนนี้นะอธิบายหน่อยว่าแฟนชั่วคราวหมายความว่าอะไรไม่ดีหรอความหมายไม่ดีใช่ไหมว้าเย่จังเลย <laughs> ทำไมบีมเซนเซไม่ตัดออกวะはいすいませんちょっとพูดเรื่องอื่นเยอะมากแต่ว่าเพื่อที่จะออกเสียงเหมือนคนญี่ปุ่นนะครับนี่คือความรู้ที่皆さんต้องการแน่เลยはいでは終わりますสวัสดีครับผมกลับมาเมืองไทยแล้วนะครับเดี๋ยวรอคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย